สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย สูตรแยกสี่ฮานอย วันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด นะครับผม สำหรับสูตรแยกนอยเมื่อวานนี้ หลุดเลยทุกคน นะ เมื่อวานนี้หลุดหมดเลยนะ ตัวเด่นก็ไม่มาทุกคน สามตัวเลขที่ผมให้ก็ยังไม่มานะ ผมให้เจ็ด ให้สองแล้วก็ให้หนึ่งนะ ก็ยังไม่เข้านะทุกคนนะ เมื่อวานนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับนะ ไม่เข้าเลย ขอวางต่อนะครับผม ก็จะมาเริ่มจาก ก็จะมาเริ่มจากหน่วยแรกกันเลยเป็นหวยฮานอยกาซาดนะ วันนี้ก็มาลงให้ไวเลยนะ มาลงให้ไวนี่คือ คือยังไม่ได้นอนนะทุกคนนะ ผมยังไม่ได้นอนนะเนี่ย ก็เลยมา ลงฮานอยให้เลย นอนไม่หลับ โรคเก่ากำเริบ ฮานอยกาซาดนะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็นสี่นะ สี่กับสามนะครับ ก็จะมี สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่หก สามเก้า สามหนึ่ง แล้วก็สามหก ตัวกันนะครับ สี่เจ็ด สามเจ็ดนะ สี่ศูนย์ แล้วก็สามศูนย์ ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ ตัวนี้นะครับก็จะมี <coughs> สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่หก แล้วก็สามเก้านะครับผม สำหรับหน่วยแรกนะครับหน่วยกาซาดก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษนะครับผม หวยฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสี่ สี่กับเก้านะครับ ก็จะมีสี่สอง สี่สอง สี่หนึ่ง สี่หก เก้าสอง เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าหกนะครับ ตัวกันสี่สาม เก้าสาม สี่ศูนย์ แล้วก็สี่เจ็ด ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ ตัวเน้นนะครับก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก แล้วก็เก้าหกนะครับผม หวยฮานอยแรกนะครับผม หวยฮานอย ที่สองนะครับผมนะพิเศษนะก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็สี่กับเก้านะครับก็จะมี สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ตัวกันนะครับก็จะมี สี่ สาม เก้าสาม สี่ศูนย์ แล้วก็สี่แปดแล้วกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ ตัวเน้นนะครับก็จะมี สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็เก้าหกนะครับผม <coughs> ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ หวยฮานอยปกตินะครับนะ วันนี้ผมต้องเข้านะวันนี้นะ ต้องเข้าแน่นอนต้องเข้าให้ได้นะเมื่อวานนี้ผม สลบเลยเมื่อวานเนี่ย ถ้าผมคำนวณยังไงมันก็ออกมาเลขเจ็ดกับเลข สองนะ จริงๆนะคำนวณยังไงก็ออกมาเลขเจ็ดกับสอง แต่ว่าผลที่ออกนี่ไม่มีมาเลย เจ็ดกับสองนี่ไม่มาเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย V ไอ พี นะ ตัวเด่นนะครับอันนี้เป็นเก้านะทุกคนเก้ากับสี่นะ น่าจะเป็นเก้ามากกว่านะเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าห้า สี่สอง สี่หนึ่ง แล้วก็สี่ห้านะครับ ตัวกันก็จะมีเก้าหก เก้าแปด เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าสามนะครับผม เก้าแน่นอนนะหน่อยเนี่ย เก้าแน่นอนนะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็สี่หนึ่งนะครับผม ถ้าพี่ๆไม่อยากจับสี่นะหน่อยนี้นะ เอาเก้าอย่างเดียวก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเก้านี่แหละ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับผม สามตัวเลขวันนี้ก็จะมี เก้านะ สี่ แล้วก็สาม เก้า สี่ สาม นะครับนะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับ เก้า สี่ สาม ได้เลยนะ หรือว่าจะเอามาจับคู่กันเองนะ เนี่ย เก้า สี่ เก้า สาม แล้วก็สี่ สาม นะ เก้า สี่ สาม วันนี้มาแน่นอนทุกคนนะ วันนี้ ต้องมาแน่นอนนะ สามตัวเนี่ย ต้องมีไม้เห็นอย่างแน่นอน เมื่อวานนี้ผมพลาดอย่างแรงเลยนะ สองเจ็ดหนึ่ง เนี่ย ไม่เข้าเลย ไม่มาเลย วันนี้มาแน่นอนเนี่ย เก้า สี่ สาม เนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ